ใครตีระฆัง ล็อกอะแต่ว่าฉันน่าจะหากุญแจได้ในบ้านของไพรส์ไพรส์นี่คือนามสกุลน้อง
การที่ผมยังเป็นหวัดอยู่นั้น ไม่ได้ทำให้ผมนั้นย่อท้อต่อการออกกำลังกายเลย เพราะว่าร่างกายที่ฟิตนั้น จะทำให้เราสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ <laughs> เสียงไม่มา ผมรู้สึกว่าผมแข็งแกร่งเกินไป ที่จะสู้คนในยิมแห่งนี้ ยิมนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาด ยิมต่อไปคือ Underground Gym คืออันนี้ เราต้อง complete tan ก่อน tan คืออันนี้ เปลี่ยนได้เลยไหมอ๋อ นี่ไง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขาดตรงนี้ครับช่วงหลังเพิ่งได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอเค รู้แล้ว อันนี้แหละ อันนี้เพื่อนยกอยู่ เห็นไหมครับ เพื่อนยกตัวสั่นขาสั่น แต่ดูผม สบายมากเพื่อนยก
ไว้นั่ง
สิบกิโลใช่ไหมนี่ สิบกิโลแปดอัน
ของได้
ยกเลย เอ่อ
บ่นอีกแล้ว
ยกไม่ขึ้น
อันเนี้ย
การยกท่านี้ได้ช่วงหลังนะครับ ช่วงซิกแพคแล้วก็ช่วงขาด้านบน โอ้โห กล้าม ดูแขนครับ ดูคอ ดูโอ้โห นี่ มาแล้ว พลังกาแล็กซี่มาแล้ว ยกขึ้น ยกขึ้น อ่ะ เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง ต่อไปคือ tan ผิวสีแทน เอเอาละนี่คือผิวสีแทน อ๋อเพราะกายเพราะกาย ต้องทาครีมทาสีหน่อย ให้ดูแบบกล้ามเงาเงาไปครับ ยิมต่อไปนะครับ Underground Gym เสียค่าสมาชิก หนึ่งพันอือฮึอ่ะ quest รับมา เรียบร้อย ไป เปลี่ยนยิม Underground Gym คนที่นี่จะเป็นยังไง จะสู้เราได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าเสียงผมจะไม่ค่อยไหว แต่ร่างกายผมพร้อมมาก ที่นี่สินะ สถานที่ฝึกลับของโมกุล นายถึงได้เก่งขนาดนี้ เราจะเก่งกว่านายให้ได้ โอ้โหโมกุลเพียบเลย ขั้นแรกเริ่มฝึกอะไรก่อนดี เราฝึกตรงนี้ก่อน เพิ่มกล้ามเนื้อหลัง
ทายังอย่าไป
ตอนนี้เริ่มจากห้าร้อยกิโลหนึ่งอัน
เดี๋ยว เย็นไหมทาแล้วเย็นไหมมันลดใช่ไหมเออนั่นเวลาเจ็บตรงไหนก็ทาตัวนั้นเข้าใจยัง
หนักกว่านี้ไม่ได้เหรอ ยกขึ้นไป ไม่หนักเลย สบายมากครับ
ยาสีฟันน่ะมันลดความเจ็บได้ว่านหางจระเข้ก็ดีขยับไป
ร่างกายผมตอนนี้ แน่น เรียกว่าแน่นมาก
เยอะๆเลยไม่ต้องกลัว
แน่นอนน้ำยา ครบชุด อย่างละห้าอัน น้ำยาใช้เลย ใช้เลย ใช้หมดเลย อันต่อไปคืออันนี้ slate เป็นอิฐอิฐเป็นก้อนหินอีกแล้ว slate slate ผ่านหรือยัง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ขาดช่วงหลัง tricep forearm คือเราก็ต้องฝึกตามนี้ เพื่อให้ผ่านขั้นนี้ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ อ่า bicep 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 โอ้โห ยกเร็วขึ้นเยอะ พอมีน้ำยา boost ยกเร็วขึ้นเยอะ เหมือน stamina จะน้อยเกินไปหรือเปล่า หมดเร็วมากเลย ต่อไปเหลือน่องกับกล้ามเนื้อขาด้านบน น่องกับกล้ามเนื้อขาด้านบน อืมอืมเรียบร้อยครับ ครบหมดแล้ว ต่อไปคือคอนกรีต คอนกรีต ผมกลายเป็นคอนกรีต <laughs> แน่นขึ้น แข็งแกร่งขึ้น โอ้โห ไปเร็วมากฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแป๊บเดียว เพิ่ม stamina ก่อน ไป stamina เพิ่มมา <laughs> ดูท่าเดิน นี่คือท่าเดิน แต่พอเริ่มวิ่งเท่านั้น Stamina สองหมื่นเจ็ดร้อย นะฮะ อ่ะ ฝึกอย่างอื่นต่อ forearm นี่ forearm tricep อือฮึ
นั่งรถไม่ต้องดู
ยกขึ้นไป ยกไป
เวลานั่ง
ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวนี่
ฝึกจนกลายเป็นคอนกรีต ร่างกายที่แข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีก อันไหนได้ไหลไหล ไหลไหลไหล ไหลอันไหนครับ นี่อันนี้ได้ กล้ามเนื้อไหลมา อืม อืม ไหลเรียบร้อยครบหมดแล้ว ต่อไปเป็นล็อก ก้อนหิน กล้ามเนื้อที่เปลี่ยนจากคอนกรีตมาเป็นก้อนหิน ล็อกต่อไปอะไร ต่อไป metal เป็นเหล็ก ไป world สาม นี่เราฝึกเผื่อไว้ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเก็บไปได้เรื่อยๆ เก็บไปปุ๊บพอเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น มันก็นับต่อนะ ไม่ได้เริ่มใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ฝึกทิ้งไว้เลย อันไหนก็ได้ ต่อไป forearm อันนี้ด้วยก็ได้ shoulder กับ tricep ช่วงไหล่กับ tricep นิดเดียวครบหมดแล้ว
กาย
เรียบร้อย
น้ำหนัก
เปลี่ยนยิมได้ ผมฝึกในยิมนี้แค่แป๊บเดียว ผมก็สามารถเปลี่ยนยิมได้แล้ว นี่คือความแข็งแกร่งของผม ยิมต่อไปหนึ่งหมื่นเหรียญ คนที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่คืออะไร แวววับ
ดีเพราะ
อย่างกระทอง ยิมที่นี่ดูดีสบายตามาก
ไอ้ซ่อมเมื่อเช้า
เอาละเปลี่ยนร่างกายก่อน
ลูก
อันดับแรก
ใส่ไว้สอง
เปลี่ยนจากก้อนหินให้กลายเป็น metal ครับผม ยังไม่ได้เหรอ
ที่วันนี้ไปขายของเฉยๆเดี๋ยวเย็นนี้ซื้อมาทำใหม่อีก
ฮะ อ้าว
ยังทำ
ผมแข็งแกร่งเกินไปใช่ไหม เรียบร้อยครับ
แม่
ร่างกายเป็นเหล็ก โอ้โห กลับมาแบบผอมแห้งเหมือนเดิม
ลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือเหล็ก
ไม่มีเงิน
อันนี้คือ metal เฮ้ย ฝึกยากขึ้นแฮะ โอ้โห stamina สองหมื่นยังไม่พออีกเหรอ อ่า ฝึก stamina ก่อน stamina ไม่พอ วิ่งก่อนวิ่งก่อน <laughs> ยกไม่ไหวก็พักเพื่อน โมกุลอีกแล้วเหรอ นายไม่ไหวนายอย่าฝืน immortal แล้วฮะตอนนี้ สิบสองล้าน โอ้โห แต่เพื่อนเป็น billion universe เพื่อนเป็น billion เพื่อนยังอยู่ที่นี่อีกเหรอเพื่อน เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เท่าของเพื่อนเลย speed เดียวกัน เพื่อน เพื่อน <laughs> หน้าที่ไปอีกหนึ่ง นี่พลัง หนึ่งจุดสี่ billion แต่ทิมอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน อายเขาลุกขึ้น สู้เขา สองแสนเรียบร้อย ฝึกทุกอย่างเลย ฝึกได้หมด วิดพื้นมา โอ้ย เบา เบาหวิว สองแสนกิโลนะฮะ ต่อหนึ่งอัน อันที่เป็นกาแล็กซี่อันนี้ ยิมยิ่งยากขึ้น น้ำหนักยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะ โอ้โห ใช้ stamina เยอะมาก หวบเดียว ยกสามสี่ที stamina จะหมดแล้วอะ อะไรกันเนี่ย ร่างกายเรา ทำไมอ่อนแรงอย่างนี้ ร่างกายเป็นเหล็ก ความแข็งแกร่งมันเพิ่มขึ้น การจะเพิ่มกล้ามเนื้อที่เป็นเหล็กนั้นมันต้องฝึกหนัก นะฮะ แป๊บเดียวครับ วูบวูบวูบ stamina หายเร็วมาก ต้นขาด้านบนผมว่า ฝึก stamina ก่อนดีกว่า ไม่ไหว แป๊บเดียวหมด นี่เพิ่งจะอันแรกของยิมนี้นะ metal ยังมีอีกโอ้มี golden ด้วยฮะ golden gym โอ้อันนี้หรูมาก แล้วก็ cyber gym อีกสองยิม สี่แสนก่อนแล้วกันล้านหนึ่งนานเกิน อ่ะสี่แสนเรียบร้อย อ่าฝึก abs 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 อันนี้อันนี้ข้างหลังอ่าได้ abs ด้วยอันนี้เนี่ยขนาดสี่แสนนะ ขนาดสี่แสนยังลดเร็วเลยอ่ะ มี abs มี biceps มีช่วงหลังแล้วก็ forearm forearm ยังไม่ได้เลยฮะ แต่เริ่มไม่ไหวครับฝึกยากมากกล้ามเนื้อที่เป็นเหล็ก มันใช้พลังเยอะ กว่ากล้ามเนื้อเหล็กมันจะเพิ่มขึ้นมา ดูครับดูความแน่น ความแน่นของช่วงไหล่ แขนเล็กมากไม่ได้ฝึกแขนเลย อ่ะแขนหน่อย forearm กับ bicep อันนี้อ่ะ forearm กับ bicep ใช่ไหมใช่อ่ะไป เหลือ abs กับขาอีกนิดนึงเรียบร้อยโอ้อันนี้แป๊บเดียว อันต่อไปคือ shiny ครับ เจ็ดพัน โอ้ แวววับ เป็นเหล็กแบบสว่างสว่าง shiny อ่ะ ฝึกไปฝึกไป shiny แล้วก็ steel อ๋ออันต่อไปแล้วครับ steel แล้วก็อันนี้ World สี่เป็น armor ฮะติดเกราะแล้วครับอันต่อไปเริ่มไปนอกโลกแล้วฮะ alien diamond water magma plasma เราอยู่ที่ shiny อยู่ กล้ามซิกแพคผมเป็นไง เปล่งประกายงดงาม โอ้โห แต่ stamina คือแบบห้าแสนไม่พอครับ stamina ลดหวบหวบ อือ ผมว่าตัวผมหนักกว่าที่ยกอีกนะ สูบ stamina มากๆเลยอะร่างนี้ ล้านหนึ่งก็ไม่น่าจะพออะ ห้าแสนแป๊บเดียวหมด อ่ะไหล่เต็มแล้ว เหลือหน้าอก กล้ามหน้าอก อันนี้หลัง กล้ามหน้าอกกล้ามหน้าอก อีกนิดนึงฮะใกล้เต็มแล้วครับอันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือกล้ามหน้าอกเหลือ biceps ช่วงหลังแล้วก็ forearm ครบแล้วครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร่าง shiny นี่พลังหนึ่ง billion แล้วนะฮะ universe นี่คือร่าง shiny นะครับร่างเหล็กที่ประกายแสง อ่ะวันนี้ฝึกประมาณนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
It's four A M. I can't turn my heart off. Wishing these memories will fade and never do. Turns out people lie. They said just snap your fingers, as if it was really that easy for me to get over you. I just need time.
รถยังไม่เสร็จเย็นต้องทำต่ออีกซื้อลูกยางมาผิด โอ้ ไม่ไหวอ่ะ ของมัน Get you when you
Oh, hi, little friend.